ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ้าที่ตำรวจสายตรวจจากสภ.เมืองเพชรบุรีนะครับ
ครับ
ได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีชาวบ้านร้องเรียนว่าบริเวณหลังจวนเนี่ยเป็นที่พักผ่อนที่สาธารณะของประชาชนทั่วไปแต่ช่วงเวลากลางคืนจะมีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุม นะครับสร้างความเดือดร้อนรำคาญอันนี้ ที่บ้านอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่อพี่อะไรครับเนี่ย
ชื่อสุรเชษฐ์สุเชษฐ์
นามสกุลครับ
ศรีวงศาครับ
บ้านเลขที่
อ่าบ้านเลขที่ยี่สิบสามครับ
ครับอยู่นี่เลยบ้านอยู่นี่เลย
อยู่นี่
มีไหมครับเคยได้ยินไหมเคยได้ยินกลุ่มวัยรุ่น
ก็มีบ้างครับแต่ส่วนมากจะเป็นดึกๆหน่อยสอง สองทุ่มสามทุ่มขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็จะมีพวกเด็กๆมาเหมือน จับกลุ่มคุยกันเสียงดังหน่อยครับแล้วก็เปิดเพลงอย่างเงี้ย
ครับ
มีบ้าง
ทีนี้ถ้ามีจริงอย่างที่ได้รับเรื่องร้องเรียนทางท่านผู้กำกับสภ.เมืองเพชรบุรีและเจ้าที่สายตรวจเนี่ยมีวิธีการแก้ไขอย่างนี้ครับเบื้องต้นอย่างแรกเนี่ยคือเราจะติดจุดตรวจพิเศษเป็นตู้แดงนะครับให้สายตรวจเนี่ยได้มาวนตรวจตามวงรอบสองก็คือจะมีสายตรวจรถจักรยานยนต์ มาวสี่ตรวจและประชาสัมพันธ์ช่วงช่วงเวลากลางคืนจริงๆเขาก็ตรวจตามวงรอบอยู่แล้วแต่กลางคืนเราจะเน้นแล้วก็จะมีสายตรวจรถยนต์สองศูนย์ซึ่งมีร้อยเวรสองศูนย์เป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติเนี่ยก็จะมาตรวจด้วยถ้าเจอกลุ่มดังกล่าวก็จะประชาสัมพันธ์ให้แยกย้ายให้ออกจากพื้นที่ไป เพราะว่าชาวบ้านจะได้รับความเดือดร้อนทีนี้พอมีการแก้ไขปัญหาแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะดีขึ้นชาวบ้านก็ได้ได้พักผ่อนอย่างสบาย ไม่ไม่ไม่มีเรื่องรบกวนโอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ